ประการแรกเลยก็คือ ผมวันนี้เป็นวันที่ครบรอบสามปีของการสูญเสียไปของน้องแตงโม ทั้งสองท่านคงจะรับผลกระทบ จากสิ่งที่เราทำงานอาจจะได้ผลกระทบนะครับ หรือมาก่อนหน้านั้นสามปีแล้ว ก็ให้รู้ว่ามันไม่ใช่เฉพาะทั้งสองท่านหรอกครับ พวกผมเนี่ยก็โดนในสิ่งที่ผมทำและสิ่งที่ผมเลือก แต่สิ่งที่อีกคนหนึ่งที่เขาได้รับผลกระทบกันอย่างโดยตรงเลยเนี่ย และไม่มีโอกาสพูดเหมือนที่เราพูดได้เนี่ยคือน้องแตงโมนะครับ และทำให้เราเนี่ย
อืม
ซึ่งจริงๆเป็นแค่สื่อมวลชนคนหนึ่งและคุณหมอธวัชชัยมาหาผมเนี่ย
อืม
ก็เพราะว่าสิ่งที่ท่านทำเมื่อสามปีแล้วเนี่ย มันยังไม่คืบหน้า ผมเองไม่ได้เกี่ยวข้องกับกรณีแบบนี้เลย แต่มาเพราะว่าเห็นลูกรังสิตคนหนึ่งเนี่ยได้รับผลกระทบ ด้านหนึ่ง คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงษ์เนี่ย ท่านได้ชนะคดีที่ตำรวจยี่สิบเอ็ดคนฟ้อง และเห็นว่าศาลเนี่ยให้คำพิพากษาที่มีเหตุจูงใจให้สื่อมวลชนของเราต้องทำหน้าที่เพิ่มเติม ผมขออนุญาตเรียนให้แก้คุณอู๊ดก่อนเลยเป็นคนแรก เพราะว่าผมได้สอบถามจากคุณฮาร์ดจากบริษัทแนบเกียร์บริษัทกามุยืนยันว่าวันที่คุณอู๊ดออกรายการโหนกระแสผมสอบถามแล้วนะครับ คุณอาร์ตยืนยันว่าเป็นคนให้ข้อมูลกับคุณอู๊ดเอง แล้วก็จัดเตรียมข้อมูลให้ เพราะทางบริษัทไม่พร้อมที่จะออกในภาวะที่มีความสุ่มเสี่ยงต่อคดีอาชญากรรม